Monster Hunter จาพนมปะทะมิลล่าโจโววิช มาแล้วกับตัวอย่างแรกของภาพยนตร์จากวิดีโอเกม ที่ได้รับความสนใจมากที่สุดต่อจาก Resident Evil และการกลับมาของเฮียโทนี่จา และเจมิล่าโจโววิชของเราในภาพยนตร์ Monster Hunter นั่นเอง สวัสดีครับ วันนี้ Uncle Channel จะมาแนะนำหนังใหม่ที่สร้างจากเกมกันนะครับ โดยก่อนจะไปรับชมนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ดูใน YouTube อย่าลืมกด Subscribe ถ้าพร้อมแล้วก็เปิดแกนวาร์ปให้ทำงาน แล้วเดินทางเข้าสู่โลกของ Monster Hunter กันได้เลย โดยตัวหนัง Monster Hunter ได้รับการดัดแปลงจากวิดีโอเกมสุดฮิตของค่าย Capcom โดยสำหรับเกม Monster Hunter หรือที่ชาวไทยนั้นเรียกติดปากกันว่าเกมล่าแย้นั้น ถูกปล่อยออกมาครั้งแรกบนแพลตฟอร์ม PlayStation 2 หรือ Play 2 บ้านเรา เมื่อปี 2004 โดยผู้เล่นจะสวมบทบาทเป็นนักล่าสัตว์ประหลาด หรือนักล่าแย้ที่ต้องออกทำภารกิจต่างๆ ให้บรรลุตามเป้าหมาย ซึ่งผู้เล่นก็จะมีอาวุธประจำกายเป็นเกราะชุด มีดดาบ ขวาน หรืออื่นๆ และสามารถสะสมไอเทมจากการไล่ฆ่ามอนสเตอร์ในเกม ไปแลกเป็นอาวุธได้อีกด้วย โดย Monster Hunter เวอร์ชันภาพยนตร์นั้น ได้อยู่ภายใต้การกำกับของ Paul W.S. Anderson ที่มีผลงานดัดแปลงวิดีโอเกมผีชีวะหรือ Resident Evil เป็นภาพยนตร์จนประสบความสำเร็จไปทั่วโลกมาก่อนแล้ว และหลังจากที่ได้รับการพัฒนาโปรเจกต์มานานหลายปี ในที่สุดพี่ใหญ่อย่าง Sony ก็ได้ปล่อยตัวอย่าง International Trailer ของ Monster Hunter ออกมาในครั้งนี้ และ Sony เนี่ยก็ไม่เคยทำให้ผู้ชมนั้นต้องผิดหวังอย่างเช่นเคย โดยใน trailer นั้นนะครับผมเราจะได้เห็นมอนสเตอร์ตัวใหม่ๆ และฉากการต่อสู้กันระหว่างมิลาโจวิชกับจาพนม และนอกจากนี้นะครับผมหนังยังปล่อยโปสเตอร์ใหม่ออกมาด้วยเช่นกัน โดยโปสเตอร์ที่ว่านี่นะครับผมเป็นภาพของมิลาโจโววิชและจาพนม รวมไปถึงตัวมอนสเตอร์ พร้อมกับคำโปรยสั้นๆว่า Join the hunt soon โดยในเรื่องย่ออย่างเป็นทางการของ Monster Hunter นั้นก็คือ ผู้หมวดอาร์เทมิสรับบทโดยมิลาโจโววิชซึ่งเป็นกองทหารขององค์การสหประชาชาติหรือ UN ถูกสั่งให้เดินทางไปยังโลกต่างมิติ New World ก่อนจะค้นพบโลกใบใหม่ ที่ภายในนั้นเต็มไปด้วยเหล่ามอนสเตอร์ และเธอก็ต้องร่วมมือกับฮันเตอร์ผู้ลึกลับ ที่รับบทโดยพิจาพนม เพื่อต่อสู้และเอาตัวรอดจากกองทัพมอนสเตอร์ที่มีพละกำลังมหาศาลที่โจมตีพวกเขาอย่างไม่หยุดยั้ง โดยทางเว็บไซต์ Cosmic Book ได้รายงานว่าทาง Sony Pictures Entertainment กำหนดวันฉายของ Monster Hunter ไว้ว่าจะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ในวันที่ 4 กันยายน ปี 2020 ซึ่งวันที่ 4 กันยายนนี้นะครับผมก็ได้ตรงกับวันแรงงานของสหรัฐอเมริกา ซึ่งทางดารานำของเรื่องอย่างมิลาโจโววิชได้ยืนยันเช่นกันว่า หนังเรื่องนี้จะเข้าฉายในปี 2020 นี่แหละ และก็จบกันมาแล้วนะครับผมสำหรับการติดตามหนังล่าแย้ Monster Hunter ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ดูใน YouTube อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Uncle Channel กันด้วยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆนั้นไม่อยากจะพลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากพวกเราก่อนใคร
ของหนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ